Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเบลพิมพ์กมลชัยวังใน Good Life Good Time at KKU มาเพิ่มเติมทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดีในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น และวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดสำหรับผู้ป่วยโรค Covid-19 ค่ะ โดยเราได้รับข้อมูลดีๆจากคุณตุลยชาติโคตรโสภา และคุณวรวัฒน์จำปาเงินจากสาขาวิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นโรค Covid-19 นะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 ทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงทั้งในระบบหายใจและทั่วร่างกาย โดยมักจะมีการติดเชื้อจากระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก โดยการเกิดปอดอักเสบของโรค Covid-19 จะเกิดการกระตุ้นให้มีการหลั่งสารกระตุ้นการอักเสบมากขึ้น ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางระบบหายใจ ไอ ปอดแฟบ ภาวะพร่องออกซิเจน และทำให้อาการแย่ลงโดยการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคปอดเรื้อรัง สามารถดูแลตัวเองได้ เพื่อหวังผลให้ผู้ป่วยลดอาการหอบเหนื่อย แต่ต้องอยู่ในการดูแลโดยสหสาขาวิชาชีพตลอดการรักษา การฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะคะ คือการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคปอดเรื้อรัง โดยการให้ความรู้ การฝึกการออกกำลังกาย การปรับพฤติกรรม และการประเมินดูแลสภาวะทางจิตใจ เพื่อหวังผลให้ผู้ป่วยลดอาการหอบเหนื่อย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเสมหะ ลดภาวะแทรกซ้อน ทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสามารถทำได้ทั้งในผู้ป่วยช่วงติดเชื้ออยู่ในโรงพยาบาล โดยการใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวอย่างเหมาะสม และการใช้โทรเวชกรรมเพื่อช่วยในการฟื้นฟูผู้ป่วย การฟื้นฟูสมรรถภาพปอดที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรค Covid-19 มีขั้นตอนดังนี้ 1. การจัดท่า positioning ผู้ป่วยปรับระดับเตียงให้ศีรษะสูงขึ้น 30-60 องศา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ และเพิ่มการระบายเสมหะออกจากปอด หรือท่าอื่นๆที่คาดว่าได้ประสิทธิภาพ เช่นการทำท่าคว่ำ ให้ผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนแก๊สและทำให้ออกซิเจนในเลือดดีขึ้น 2. การฝึกหายใจเข้าลึกๆช้าๆ เพื่อให้ทรวงอกขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ขณะฝึกหายใจ แนะนำให้ผู้ป่วยยกแขนขึ้นในขณะหายใจเข้า และเอาแขนลงขณะหายใจออก โดยมีอัตราการหายใจ 12-15 ครั้งต่อนาที ประมาณ 10 ครั้งต่อรอบ ทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ โดยพักประมาณ 30-60 วินาที 3. Active Cycle of Breathing Technique เพื่อระบายเสมหะและเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ ประกอบด้วย 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก การควบคุมการหายใจ ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่ง หายใจเข้าออกตามปกติ ขั้นตอนที่ 2 การหายใจให้ทรวงอกขยาย ให้ผู้ป่วยวางมือทั้งสองข้างบริเวณทรวงอก เพื่อรับรู้การเคลื่อนที่ของทรวงอก ขั้นตอนที่ 3 การหายใจออกอย่างแรง โดยเริ่มจากการจัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่านั่ง หรือในท่าที่ต้องการระบายเสมหะ จากนั้นให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกมากที่สุด กลั้นหายใจค้างไว้ประมาณ 1-3 วินาที เปิดช่องปากและคอโดยห่อปาก แล้วหายใจออกอย่างแรง 1-3 ครั้งติดต่อกัน โดยไม่หายใจเข้า ร่วมกับการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อช่วยขับเสมหะ การหายใจด้วยวิธีนี้เริ่มจากการควบคุมหายใจการเข้าออกปกติประมาณ 5-10 ครั้ง หลังจากนั้นหายใจให้ทรวงอกขยายประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วกลับมาหายใจปกติต่อ แล้วจึงหายใจออกอย่างแรง 1-2 ครั้งในช่วงสุดท้าย เนื่องจากการหายใจออกอย่างแรงจะช่วยให้เสมหะที่อยู่ลึกเคลื่อนที่ขึ้นมา และไอออกได้ง่ายขึ้น ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถกำจัดเสมหะออกได้หมด สามารถทำซ้ำอีกรอบได้ 4. การเคลื่อนไหวร่างกายแต่เนิ่นๆ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ ช่วยให้การระบายเสมหะดีขึ้น และที่สำคัญยังช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อน ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยมีสัญญาณชีพคงที่ ควรให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวร่างกายบนเตียงในท่านอนเท่าที่พอจะทำได้ ถ้าผู้ป่วยรู้สึกตัวดี สามารถลุกขึ้นนั่ง ยืน และเดินข้างเตียงได้ตามลำดับ 5. การระบายเสมหะโดยใช้อุปกรณ์ PEP โดยอาศัยแรงดันบวกที่เกิดจากอุปกรณ์ตอนหายใจออก ทำให้เสมหะในทางเดินหายใจหลุดร่อนออกได้ง่ายขึ้น และยังช่วยถ่างขยายหลอดลมไม่ให้หลอดลมตีบในขณะหายใจออก ทำให้เพิ่มการระบายอากาศในถุงลม และช่วยให้ถุงลมที่แฟบขยายตัวได้โดยวิธีการใช้อุปกรณ์ คือการให้ผู้ป่วยจัดท่าในท่านั่ง ปรับแรงต้านที่ตัวเครื่องตามความเหมาะสม หลังจากนั้นเอาปากครอบปลายอุปกรณ์ให้แน่นแล้วหายใจเข้า หลังจากนั้นก็หายใจออก โดยพยายามหายใจออกให้ได้ 3-4 วินาที โดยทำการหายใจเข้าออกผ่านอุปกรณ์ 10-20 ครั้ง หลังจากนั้นเอาปากออกจากอุปกรณ์ แล้วขับเสมหะแบบพ่นลมออก ซึ่งในช่วงที่มีการติดเชื้อจำเป็นต้องต่อตัวกรองเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ 6. การเพิ่มปริมาตรปอด การเพิ่มปริมาตรปอดคือการหายใจเข้าให้ได้ปริมาตรมากกว่าปกติ เพื่อให้ปอดส่วนที่แฟบมีการขยายมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหายใจ คำแนะนำสำหรับการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดสำหรับผู้ป่วยโรค Covid-19 นะคะ ก็ยังมีข้อควรระวังเกี่ยวกับกิจกรรมบางอย่างที่อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงให้ผู้อื่นได้ และการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดต้องปรับให้เหมาะสมกับผู้ป่วยนะคะ โดยทุกการปฏิบัติควรอยู่ในความดูแลโดยสหสาขาวิชาชีพ และนี่ก็คือทักษะความรู้เพื่อพัฒนาชีวิตที่ดีที่เบลอยากนำมาแบ่งปันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ กับรายการ Good Life Good Time at KKU ในครั้งหน้านะคะ เบลมีเรื่องราวอะไรมาแชร์ อย่าลืมติดตามกันทาง KKU Radio ในทุกช่องทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ